สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้า สำบายดีตอนเช้า ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ มาหานาบ่าว มาหาป้าลี บ่าวดู่หั่นแหละพี่น้อง ลงดำนาแล้วผู้ ป้ากะป้าลีสมาสุดยอดสุดยอดแท้นี่ งามอีหลี ป้ากะโคตรงามเลยว่ะ พี่น้องท่านผู้ชมจ๋า ป้า โธ่ ไปตาได้เข่าแท้อันนี้ ไปตาได้เข่าลายแท้มันคือสุดยอดแท้อันนี้ ป้าโธ่ คักอีหลีอลอกะนี่ ตื่นเคยใหม่บ่เนาะ คืองามผิดปกติแท้ เบิ่งแน่ผู้ตานี่กะ เบิ่งซอยคอยในพี่น้อง <laughs> คักอีหลี อยู่เฮือนบ่เห็นน้ำเลี้ยวลงมาถงผัด เห็นสองเถางุบงิบงุบงิบอยู่ ผู้ ต้องตามเลยเนาะ ต้องตามลงมา พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมทงไห่ทงหน้าพร้อม ท่านผู้ชมเนาะพี่น้องของเฮาที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ลาว หรืออยู่ไสก็แล้วแต่ บ้านเฮาเนาะ อยู่ฝั่งไทย อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ถ้าป้าเมาว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สมองกับบ่ลื่นบ่ไหลปานใด สงสัยหิวข้าว หิวข้าวหักอยากมาแต่เช้าซะก่อนเพราะว่ามื้อนี้เวียกหลาย ป้าเมาเคลียร์งานยังบ่จบยิบผ้า มื้ออื่นลูกค้าก็สิมาเอาเลย ก็เลยเว้ายุบหน้ายุบหลังแน่ ขออภัยหลายๆเนาะ คนเฮามันก็มีผิดพลาดมั่งละ สิพามาเบิ่งสองเถา พามาเบิ่งเห็นยังข่อยเคยเห็นอยู่พะเจ้า <laughs> ข่อยเคยเห็นเจ้าสิพามาเบิ่งเห็นยัง มาเบิ่งตัวสองเถาดำนา สองเถาเพิ่น ยังหวานข้าวใหม่ปลามันอยู่คือเก่าอยู่บ่หนนา หรือจังใด ไปเบิ่งไปชมน้ำการ อันน่ะพระหน้าพอเลอะเด้อที่แนมเห็นนะ หน้าพอเลิศ ปณิก้าพอเลิศเรือ จักไห้บุ ได้จักไห้บุเดียวไปทำปลีเนาะ กะพอเลิศเรือก็เอามาดำ เพิ่นก็ดำต่อเลย หน้าปลีก็เขตเขตเขตนี่แหละลงไปหาเฮือนพุ่น นะชายได้ยินว่าเจ็บตีนบ่ขึ้น แน่มาผัดงุ้มงิบงุ้มงิบอยู่ตรงหน้าอีกแหละ แน่มาผัดคือใส่อยู่กึกกักกึกกักอยู่แท้ โอ้ย เจ้าสัว ฮะ แน่คือลงดำหน้าได้สะ โอ้ย คาด คาดแต่ว่านนี่บ่นี่ อืม ลูกแต่เด็กอลิจะจนห้อยขี่กระเดือนเต็มอยู่
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาดำหน้าน้ำกันเนี่ย
มาเดิมมาดำหน้าซอยอัน ใหญ่ดูแน่ว่าสั้น เป็นอะไร
ปกติ
บ่ได้ข่าวเลิกบ่
บ่นะแค่นั่งพีถลอก
โอ้ยนึกว่าเจ็บแห้งสะดอก ได้จักให้ก็เอาน้ำพอเลิศ เออ สามให้ ได้สามให้ปลายเนาะ
ย่างไปหมกหมู่บ้านเนี่ย
แม่น จนมืดจนว่าน่ะจึงได้มา เพิ่นว่า เอื้อยจะไป เบิ่งอัน นะบ่าวดูว่าพระพานไทยบาทหัวจักเด้ว่าบ่จักว่า เดี๋ยวแนมไปสาวจอยเข้ามา สาวจอยกับเขามามืดมืด ปาลีจักไปทางใดว่าคือปิดไฟตั้งแต่
มันอากลากเบิดจริง
ตอนอะไร
สามเขาสามทุ่มขึ้น
จะ จักแล้วว่ามืดคืออยู่ว่ะจักเขาไปใส่ว่ะ
ลกกะมันได้ขึ้น
เอิ้นเอิ้นไผกับไผอยู่เฮือนไผอยู่เฮือนกับมิจิลีอยู่ แนมมาผัดเห็นดำหน้าอยู่พี่ ไม่กระถือ ลงมาได้ของหวานมาตอนมาฝากเลยนี่ ได้ขนมวุ้นเห็ดว่านนี่ใส่ตู้เย็นไว้
พอดีวัดไอกับเศร้าพอดี
อ่า <laughs> วัดไอกะเศร้าพอดี
รู้ยา
ดำหน้าก็ไหวอยู่เด้เจ้าสัวก็ได้ ใครแล้วปารีมีหมู่เนาะปีนี้แต่เก่าง่อมง่อมผู้เดียว
ลุกมาแล้วลงมันกดลงมาบ่ได้มันจักอีหยังอีหยา อ่านให้นี่บ่ได้ถึงดอก
นี่ พอดีดำม่วนเลยซ้ำนี่ ขนมฮาสิป้าไว้หลุดเค้นเด้อ
เห็นขอบใจขอบใจ
ขนมวุ้นแซ่บแซ่บให้พุละจานละจาน
หน้าให้นี่มีแต่ทางเดียว มาขุดเลียนบาทกลางแล้วนี่ไปใส่นี่ใส่นี่มันจะต่ำลงไปน้ำ
แมนเอาแซมขั้นมันนั่น
ขุด สิไปขุดแต่ในคางนั่นนู่นคือเก่าปันบ่ลง
แมน
มีแต่มาขุดเลียนบาทเลียนบาทตรงกลางแล้วใส่รถเข็นน่ะเท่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 ยายอ้อมสามสองด่านนี่พ่อ
บ่เทยายตามขั้นมันนะให้ขั้นมันใหญ่นะ
เออ ในกลางเออนี่
นี่ให้ ให้ขั้นตัวนี้มันใหญ่มันจังสิเก็บน้ำ
นี่ครับตัวนี้คือกันนี่
แมนแมน
นะสองกัน
เพราะว่ามันสูงเด้ เอาส่วนที่มันโน่นเลียนบาทไปทมนั้น
บ่ได้ดำขาวดำปลายดอกมือละไห้ช่องไห้มือละไห้ได้ช่องไห้หัน เอาเลียนนี่ลงไปนี่
เจ้าดำก่อนเจ้าสิแล้วก่อนอยู่ดอก
เอาแล้วก่อนเห็นดีตัว
เออ
มานี่ ก็เสียวแต่
แต่ยังทงนั่นเด้เพื่อสีดำ
ให้ทั้งกลางมันต่ำลงไปน้ำจะสิขุดแต่ทั้งขอบกระโกนลงจังสันแล้วปรารถนาจะบ่
แมนมันโกน
พิจารณาสังเกตนำ
แมนต้องขุดเอาใส่รถเข็นไปเท
โกนลงจังสันแล้ว
บ่ได้ก็ค่อยแน่ขึ้นให้แน่นก็ค่อยจังนี่ รับสอง
คันขึ้นแน่นี่เนาะ
อืม
กินข้าวเช้าแล้ว
ไผ
เจ้าแล้ว
ยัง ยังบ่ทันกิน
เอากินแต่พวกมันมีเวียก
เฮ้ย
โอ้ยเนี่ยคำบอกกินยาก็ยังไม่กินเลยเนี่ยคำบอก
เจ้ากินแล้วข้าวซะ
เก้าโมงสิบโมง
ผ่านแล้ว
เจ้ากินแล้ว
กินแล้ว
พอจะกินแล้วเช้าปั่นกินยาเนี่ย
กินยา
อืม
ปั่นกินยาเด้
กะสมงามกระดอกกระดี่อะแทะ
ฮะ
ป้ากะไปใต้จากโลกสะอ่อนเด้
บ่ได้บางบางที่หากมันน่ะ
โลกง่ายอยู่
โอ้ยง่าย เพื่อนนี่โอ้ยสิขึ้นนอนยกหอดหาชิ้นมัดจะสิขึ้นได้หาชิ้นมัดก็ขึ้น
เออ ห้อยคันได้ก้านี่สองเท่านี่ดำเบิดมือ ไว้อยู่ดอก
อืมเพราะกันดีกะ
ก็ง่ายอยู่ถ้ามันมีจักดูดน้ำใส่นะแห้งอันนั้น อันนี้มันเปียกเปียกพอดีขี้ดมติดหากมันถ้าว่าแห้งก็บ่แห้งนะ
เออ เอ อเออเออ เดี๋ยวคือบ่ไปเอาสะจากดูดน้ำในเฮือน
อ๋อคอยนะคอย
โอ้ยมันนั่น
ลกไปเลยเพื่อให้กล้าแก่เฮาบ่ได้เร่ง
มันแดดได้นี่มัน
เออบ่ต้องเร่งให้ก้ามันแก่ไปน้ำแมน
กล้ามันแก่มือให้สองให้นะ
นั่นแหละแต่ว่าคอยดำไปนั่น
อ่าแมนแมนแมน
ว่าคอยดำไม่มือละให้ช่องให้นี่นะให้กล้าลงนะ
ให้ก้ามันแก่ไปนำ เนาะเพราะว่าคันเฮาโลกนี่เฮามาแช่น้ำขึ้นมันก็แข็งไปนำเด้
แม่น
ก้านี่
ถ้าลกมาขึ้นนี่ก็ว่าอันนั้นแน่เลยได้
นี่เด้คันเขาบ่ คันบ่มีไผเฮ็ดก็พอดีเลี้ยงนาเหือนี่ งัว คันบ่มีคนเฮ็ด
โอ้เฮ็ดก็สิได้เพราะให้หน้ามันน่ะ
หน้ามันในเดียวนึง
ขั้นกระตำ
แม่น
ป้าดาสิหาสอบนั่งเลย
โอ้ย
โอ้ยสิหาสอบแล้วนี่
ว่าไห้อัน บอกว่าเพชรปีนี้ได้เลยให้สิหาสอบบ่พอพอมันได้เช่าสอบมันให้เช่าสอบ
โอ้ยหน้าข่อยได้เขาบักลายเติบคันเฮ็ดเบิดน่ะ
แม่นแหละ
คันที่หาสอบไปเฮ็ดหน้าข่อยพุ่น <laughs> หน้าข่อยได้อัน คันเฮ็ดพุยถึงอีหยังถึงน่ะได้เป็นร้อยพอ คันหยกของหยกคันอันนี้คันมันกระแปรไปแล้วหน้าเฮากะ
เออบัวแล้ว
แต่ก่อนเฮาเฮ็ดพ่อแม่พาเฮ็ดน่ะได้เป็นร้อย
ทั้งสองธงแล้วทั้งของเจ้าทั้งของอีนางนั่นแหละ
แม่น
ขั้นนะ
คันลงเบิดเลย
ดีแล้วว่าขั้นดินดากแต่มันขั้นคือดินทรายสีเละไปแล้ว
แม่น
อันนั้นมันบ่คอยเปลืองขั้นดอกมีแต่คนบ่ได้คอยไปอันนั้นมัน
แม่นคนบ่ได้แถม
อืม
เบิ่งส้มเบิ่งส้มบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
พวกดำก่อนให้เขาดำไม่ไหวเขาแล้วก่อนแล้ว
แม่น
ไปหน้าทองจางเอา ได้ ข้าเจ้า หาแล้วพ่อหมู่ก็ได้
ปลาหมัดกะ กะงามบิลีอลออยู่ เสียงรถไถสนั่นพันผดอยู่เนาะ บัดแล้วมันขึ้นพอดีเนาะปะลี มันขึ้นพอดีคักอะไร ป้าเมาสิแปะไว้รถเข็นนี่แหละของหวาน เอาสิขึ้นเมื่อก็เด้อ
โดยโดย
ขอบใจหลาย
บ่ได้ซอยผู้ทั้งบ่ได้ซอยทั้งใดเลยค่าตัดผ้ายิบผ้า
อืม
อยากเมื่อเสียหญ้าพี่หมอบยังบ่ได้เมื่อเลย
ฮ่าฮ่า
หน้าตะคองกะกะย่าว่าใส่เกลือบุตรเอ้าว่ะ
ๆว่าใคร
อันอยู่ในขั้นมันหนนะ อยู่ในขั้นมัน ยากและมือนะกับยากจะกับ มันยากและกับสละเวลามามือพอเลิศนะกะ ข้ายิบผ้าอยู่กันยาวมาปานนี่ กับมือนี่ว่าฟังเบิ่งว่าสาวหลังสิจ้างคนอีก กับผู้เดียวมันยากว่าหากบอกเพิ่นอยู่ คันเห็ดกินเลยคันมีคนมาอะไรจังเอิ้นเอื้อยเด้อว่ะ เอื้อยจังสิแลนไปซอยว่ะ บอกเพิ่น อันได้กับปู้คันยามหายยามหน้าพี่น้อง มันเนาะชีวิตเศร้าหน้ามันก็แบบนี้แหละหัวหมุนก้นสุก
น้ำหน้าเฮ็ดหน้านะฮะ
คันยามแรงกับไข่แน่ ยามแรงผัด ยามแรงกับบ่ได้อยู่คือกันเนาะบัด สร้างสาอันพัฒนา เฮ็ดบุญสุนทานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างแหละ เอาคลิปนี้ป้าเมาสิขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อยาวแล้วเนาะพี่น้อง
วัดป่าลาบ โอ้เนี่ยพออยู่นี่คนว่าเพิ่นยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
ว่า
พบกันคลิปหน้าสบายดี
คนว่า